หนุ่มแฮงเหล้าดื่มน้ำเขียวเพราะคิดว่านี่คือน้ำอัดลมแต่ที่ไหนได้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำครับคุณน่าจะเห็นข่าวนี้กันแล้วนะผมเลยมี 3 วิธีครับที่คุณควรรู้ถ้าเผลอกินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปคืออาจจะไม่ต้องเป็นคนกินก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนคุณกินก็ได้คุณจะได้ดูแลเขาได้ถูกต้องถ้าคุณยังไม่รู้คุณต้องแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยเพราะว่ามันหลายคนไม่รู้เรื่องอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงและเรื่องราวของคนไข้คนนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของคุณได้ว่าคุณต้องรู้จริงๆอันแรกเลยคือคุณไม่ต้องไปพยายามล้วงคอเขาให้เขาอาเจียนนะเพราะหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยกินเข้าไปแล้วไงล้วงคอให้อาเจียนออกมาน่าจะดีห้ามเด็ดขาดนะเพราะคุณรู้ไหมว่าการที่คุณไปล้วงคอเนี่ยแล้วทำให้น้ำยาล้างห้องน้ำมันไหลออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะไปทำลายหลอดอาหารช่องปากเยื่อบุต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเป็น2เท่าเลยเพราะว่ามันเข้าไปแล้วออกอีกรอบหนึ่งครับคล้ายๆกับคุณโดนซ้ำ2ทีอ่ะอันที่2คือผมได้ยินมาครับบางคนบอกว่าให้ดื่มน้ำหรือดื่มนมเพื่อลดการกัดกร่อนของน้ำยาล้างห้องน้ำอันนี้ไม่ควรทำนะครับคุณอย่าปฐมพยาบาลแบบไม่ชัวร์เด็ดขาดเพราะว่าอาจจะทำให้คนป่วยเป็นหนักกว่าเดิมก็ได้และอันที่3ครับอันนี้ง่ายที่สุดเลยคือจริงๆแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเอาง่ายๆนะไม่ต้องล้วงคอไม่ต้องให้กินอะไรสิ่งที่คุณควรทำคือเรียกรถพยาบาลหรือรีบพาเพื่อนคุณไปส่งโรงพยาบาลครับแต่คุณต้องอย่าลืมเอาขวดที่เพื่อนคุณกินเข้าไปเอาไปโรงพยาบาลด้วยเขาจะได้ไปดูว่ามันคืออะไรและที่สำคัญเลยคืออย่ารอไม่ใช่ว่ากินเข้าไปเพื่อนไม่เห็นเป็นอะไรรอครับรอให้เป็นอะไรแล้วค่อยไปโรงพยาบาลคุณต้องไปโรงพยาบาลทันทีไม่ต้องรอนะเข้าใจไหมแต่ถ้าเพื่อนคุณกินเข้าไปแล้วหมดสตินะครับแต่หัวใจยังเต้นดีนะแบบที่ไม่ต้องปั๊มอ่ะคุณก็จับเขานอนตะแคงซ้ายไว้นะกันเขาสำลักครับคุณก็อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แบบเคสนี้แล้วคุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ